เห็นภาพแบบนี้แล้วก็น่ารักดีเหมือนกันนะโยม หมาก็คงไม่สนใจนะว่าเราจะรวยหรือจนเราจะมีเงินในบัญชีธนาคารเท่าไรเราจะมียศมีตำแหน่งใหญ่โตไหมจะมีรถสวยมีบ้านหลังใหญ่หรือเปล่าเขาคงไม่สนใจตรงนั้นแต่เมื่อเขาเขาเข้าใจแล้วก็สัมผัสกับเราได้ว่าเราเนี่ยให้ใจเขาหมดใจเขาก็พร้อมจะอุทิศชีวิตของเขาให้เราเหมือนกัน ท่านทั้งหลายก็คงจะเคยเคยรู้สึกสัมผัสได้นะว่าคนคนไหนที่ให้ให้จิตใจเราเต็มที่เต็มใจกับเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้ใจเขาได้หมดเช่นเดียวกัน เงินทองทรัพย์สินทุกอย่าง เป็นแค่ของภายนอกที่หลายคนเนี่ยจริงๆก็คงจะได้คำตอบเหมือนกันนะโยมว่าสุดท้ายจริงๆเราก็ต้องการหาใครสักคนที่เขาให้เราทั้งใจ ท่านทั้งหลาย สุนัขบางตัวเนี่ย ถูกรถชนบาดเจ็บแล้วก็มานอนตายมาเฝ้าหน้าบ้านเขามาทำหน้าที่เขาครั้งสุดท้าย แล้วเขาก็ตายที่หน้าบ้านตรงนั้นเคยได้ข่าว ก็ทำให้เราเห็นได้ว่าเขาไม่สนใจว่าเรารวยหรือจนแต่เขาสนใจว่า เราให้ใจเขาเต็มที่ไหม ฉะนั้นให้ใจกันให้เต็มที่นะโยมนะเราเกิดมาเจอกันแล้วให้ใจกันเพราะเราทุกคนก็อยู่ได้หัวใจด้วยหัวใจนี่แหละ ขอให้เจริญในธรรมนะโยม